เครียดจริงๆเครียดมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว ก็เริ่มทยอยใช้หนี้พ่อตั้งแต่ต้นปีแล้ว
เอาเหรอ
ไอ้เรื่องอันนั้นน่ะลอตเตอรี่อ่ะใครจะอยากให้พ่อแม่ตัวเองติดคุก
จากกรณีที่นางสาวเอ นามสมมุติค่ะ อายุ 17 ปี ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นักเรียนโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในเขตจังหวัดขอนแก่น เขาแจ้งความเอาผิดนายสมรักคำสิงห์อดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิก และอดีตผู้สมัครสสขอนแก่นพรรคพลังประชารัฐ ฐานล่วงละเมิดทางเพศ เหตุเกิดเมื่อวันที่ 10 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ในโรงแรมแห่งหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นตามที่ได้นำเสนอข่าวไปแล้วทั้งนี้ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากคนสนิทของคุณสมรักคำสิงห์ทราบว่าเมื่อช่วงเวลา 10 นาฬิกาที่ผ่านมาทนายความได้นำเอกสารคำให้การเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนสภ.เมืองขอนแก่นโดยพันตำรวจเอกยศวัฒน์แก้วสืบธัญนิตผู้กำกับสภ.เมืองขอนแก่นได้เปิดเผยว่าทนายความของคุณสมรักคำสิงห์ได้ติดต่อเข้ามาเพื่อนำเอกสารต่างๆมอบให้กับทางพนักงานสอบสวนรวมทั้งมีการสอบปากคำเพิ่มเติมโดยเบื้องต้นทางสมรักระบุว่าไม่คิดว่าเยาวชนคู่กรณีจะมีอายุ 17 ปีจริง สถานบันเทิงคนเข้าใช้บริการอายุน่าจะเกิน 20 ปีขึ้นไป เยาวชนเต็มใจไปจนถึงห้องพักในโรงแรม เมื่อได้ถามอีกครั้งว่าอายุเท่าไหร่ ฝ่ายหญิงตอบว่า 17 ปี ปฏิเสธที่จะร่วมหลับนอนก่อนที่จะหลับไป นอกจากนี้ค่ะผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าในช่วงของการเข้าพบพนักงานสอบสวนนายสมรักไม่ได้มีความเครียดหรือกังวลใดๆและปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์โดยบอกเพียงว่าอยากให้คดีเสร็จโดยเร็วและไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศตามที่ตั้งใจไว้ ส่วนทางด้านของเบสเปิดใจหลังดราม่าสมรักว่าบอกพ่อให้โทษที่ตัวเองก่อนเรื่องแบบนี้ตบมือข้างเดียวไม่ดังย้อนเล่าทำงานหนักหาเงินมาใช้หนี้11 ล้านให้พ่อนอกจากนี้สาวเบสท์ รักษ์วนีย์คำสิงห์ยังไปออกรายการนิกกี้ณฉัตรและโกบอยได้เปิดใจเล่าถึงมรสุมครอบครัวที่เจออยู่ในตอนนี้เบสได้เล่าย้อนถึงกรณีที่พ่อถูกสาวใหญ่อ้างตัวเป็นยี่ปัวหลอกให้ลงทุนซื้อลอตเตอรี่มาขายแล้วเบี้ยวสูญเงินกว่า 11 ล้านบาทนับตั้งแต่นั้นเบสก็ทำงานหาเงินใช้หนี้แทนพ่อมาโดยตลอดเป็นช่วงชีวิตที่หนักหนามาสักพักใหญ่ๆเรามาเริ่มผ่อนจ่ายใช้หนี้ให้พ่อตั้งแต่ต้นปีนี้เป็นต้นมา โกบอยถามว่าการต้องมาใช้หนี้แทนพ่อทำให้เรารู้สึกอย่างไรด้านสาวเบสค่ะตอบไปว่ามันก็ต้องจ่ายถ้าไม่จ่ายพ่อแม่เราก็ติดคุกใครจะอยากให้พ่อแม่ติดคุกไม่มีหรอกถามว่าทำงานหนักมาหาเงินมาใช้หนี้ให้พ่อเราก็มองในมุมกลับกันว่าตอนที่เรายังเด็กพ่อเราก็ต่อยมวยแทบตายกว่าจะได้เงินมาเลี้ยงดูเราเหมือนกันเรามองว่าเมื่อก่อนพ่อก็คงลำบากมามากแต่เขาไม่เคยปล่อยให้เราลำบากเลยเลี้ยงดูเราให้เติบโตมาอย่างสบายเพราะฉะนั้นไม่ว่าพ่อจะเป็นหนี้สักกี่ล้านเราก็ต้องหามาจ่ายให้ได้จะไม่ยอมให้พ่อติดคุกเป็นอันขาด เบสนะคะยังถูกถามถึงเรื่องคดีความของคุณพ่อ ตั้งแต่เกิดเรื่องค่ะยังไม่ได้เจอกับพ่อเลย วันที่มีเรื่องคือวันที่ตนและแม่และน้องบินกลับจากขอนแก่นกลับมากรุงเทพพอดี ส่วนพ่ออยู่ขอนแก่นต่อตอนนั้นยังไม่คิดว่าจะเป็นข่าวใหญ่โตขนาดนี้ โกบอยยังถามอีกนะคะว่ามองในมุมของการเป็นลูกของพ่อ และในมุมมองของการเป็นผู้หญิงด้วยกัน มองเรื่องนี้ยังไงเบสนะคะได้บอกว่าเรื่องนี้ถ้าผู้หญิงถูกกระทำโดยไม่ยินยอม ถูกบังคับ ถูกล่วงละเมิด อันนี้เราก็ไม่โอเค ก็คงบอกพ่อว่าให้ติดคุกไปเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แย่มาก แต่ถ้ายินยอมมันก็พูดยากจริงๆสำหรับเบส เบสบอกพ่อว่าของแบบนี้มันตบมือข้างเดียวไม่ดัง ถ้าพ่อไม่สนใจทุกอย่างมันก็จบ อยากให้พ่อโทษตัวเองไว้ก่อน ว่าเราไม่มีสติด้วยหรือเปล่า จะผิดเยอะผิดน้อยมันก็คือผิด เพราะฉะนั้นให้มองที่ตัวเองก่อน ที่ผ่านมาเบสเคยเตือนพ่อหลายครั้งแล้ว ให้พ่อใช้ชีวิตให้มีสติ ให้ระวัง แต่ไม่เคยคิดเรื่องผู้หญิงเลย กลัวแค่พ่อจะสร้างหนี้อะไรอีก จนมาเจอเรื่องนี้ แต่สุดท้ายแล้วเบสก็ไม่โกรธคุณพ่อ เพราะว่าเราก็ดูแลกันมา หลังจากที่สาวเบสนะคะได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับท่านผู้ชมทำให้เธอนะคะได้รับความชื่นชมจากแฟนๆเป็นจำนวนมาก ในเรื่องของทัศนคติที่ดีมากนะคะบอกได้เลยว่าใครได้ผู้หญิงคนนี้ไปเป็นคู่ชีวิตโชคดี 100% แน่นอนค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ